สวัสดีครับกลับมาพ้อครับกับเซลล์ตะวันนะครับที่ คูโบต้าบ้านดุงนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับตะวันสิพามาเบิ่งโปรโมชั่นนะครับรถใหม่นะครับ32นะครับ32แรงนะครับตัวนี้ มีโปรโมชั่นนะครับฟรีดาวน์นะครับ มีรถ เตรียมนะครับไว้รอลูกค้านะครับ หลายครับ นะครับเดี๋ยวตะวันสิพา ไปเบิ่งนะครับว่าโปรโมชั่นฟรีดาวน์นี่ แบบใดนะครับเนาะโอเคครับไปเลยครับ ครับ นี่ก็ จะเป็นนะครับรถ32แรงนะครับในช่วงนี้นะครับจะมีโปรโมชั่นนะครับฟรีดาวน์นะครับ ตัวนี้นะครับฟรีดาวน์นะครับพร้อมอุปกรณ์นะครับ3ชิ้นนะครับจะเป็นใบดันนานะครับผานหลังนะครับแล้วก็โรตารี่นะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนได้สูงสุดนะครับ6ปีนะครับ ค่างวดจะตกปีละ 100,000 นะครับแล้วก็จะมีงวดย่อยรายเดือนนำครับเดือนละ 2,000 นะครับสำหรับเอกสารก็บ่ยุ่งยากครับแค่บัตรประชาชนนะครับทะเบียนบ้านของคนซื้อคนค้ำนะครับ สำหรับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถนะครับโทรนะครับเข้ามาติดต่อสอบถามหรือว่าเข้ามาเบิ่งรถนะครับ ที่คูโบต้าบ้านดุงได้นะครับตามเบอร์ที่ตะวันขึ้นนะครับไว้ข้างล่างนี่นะครับทั้ง2เบอร์เลยนะครับสามารถโทรมาได้นะครับตลอด24ชั่วโมงนะครับหรือว่าจะแอดเฟซแอดไลน์นะครับมาหากันก่อนก็ได้ครับผม